หลักฐานสำคัญคือกระดาษทิชชู่ที่มีคราบคล้ายอสุจิ กล่องถุงยางอนามัยและกางเกงในผู้หญิง ทั้งหมดที่ผมพูดไปครับ นี่คือการแถลงข่าวร่วมกันของรัฐมนตรียุติธรรม และอธิบดีกรมราชทัณฑ์วันนี้ครับ อธิบดีบอกว่าตัวเองเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม และพบความไม่ชอบมาพากล การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ จึงใช้เวลารวบรวมข้อมูล สองถึงสาม สัปดาห์จนแน่ใจ พบว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำได้อำนวยความสะดวกให้หญิงชาวจีนเข้าไปค้าบริการทางเพศถึงในเรือนจำ โดยวันที่เข้าตรวจสอบคือวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน ซึ่งปกติแล้ววันอาทิตย์ไม่ได้ให้ญาติเข้าเยี่ยม แต่วันนั้นกลับมีชาวจีนที่เป็นญาติของผู้ต้องขังมาเข้าเยี่ยม หลังญาติเยี่ยมเสร็จ พบว่ามีผู้หญิงชาวจีนสองคนอายุ ยี่สิบ ปีเข้าไปต่อ หญิงชาวจีนคนที่หนึ่งอยู่ที่ชั้นบนในห้องของผู้บัญชาการเรือนจำ และจะมีบันไดที่สามารถลงไปที่ห้องด้านล่างได้ ซึ่งมีหญิงชาวจีนคนที่สองอยู่กับผู้ต้องขังชาวจีนสองต่อสอง ซึ่งจริงๆห้องนั้นเนี่ยปัจจุบันยังใช้เป็นห้องรับรองผู้บังคับบัญชา แต่พบว่าไม่ค่อยได้ถูกใช้งานจึงมีการดัดแปลงห้องเพื่อใช้ในการก่อเหตุ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบพบว่าหญิงสองคนได้แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เพราะกว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงต้องผ่านประตูสองชั้นทำให้ใช้เวลาพอสมควร หญิงชาวจีนสองคนปฏิเสธว่าไม่ได้ค้าบริการ แต่ส่วนตัวเชื่อว่าทั้งสองคนค้าประเวณี เนื่องจากว่าหญิงชาวจีนและผู้ต้องขังไม่ได้รู้จักกันเลย และในห้องที่เกิดเหตุพบกระดาษทิชชู่ที่พบคราบคล้ายอสุจิ รวมถึงกล่องถุงยางอนามัยและกางเกงชั้นในที่หญิงชาวจีนพกติดตัวมาด้วย แต่ขณะนั้นพยานหลักฐานไม่เพียงพอจึงจำเป็นต้องปล่อยหญิงชาวจีนสองคนกลับประเทศ นอกจากนี้ยังพบสิ่งของที่ไม่ได้รับอนุญาตอีกหลายรายการเช่นยาเส้นและสุรา และที่พีคไปกว่านั้นครับ พบว่าผู้บัญชาการเรือนจำอยู่ในที่เกิดเหตุตลอดเวลา และมักจะมีหญิงชาวจีนมาที่เรือนจำทุกวันอาทิตย์ ณ ขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ยี่สิบ รายแล้ว ไล่ตั้งแต่ผู้บัญชาการเรือนจำ รองผู้บัญชาการและเจ้าหน้าที่ระดับอื่นๆ